สวัสดีค่ะ วันนี้ร้าน เดอะวันคาร์แคร์ จะมาไขข้อข้องใจ ว่าทำไมร้านเราจึงต้องทำราคาแพงกว่าร้านอื่น เดี๋ยวเราจะพาไปชมค่ะ ว่าเป็นเพราะอะไร เริ่มตั้งแต่การล้างช่วงล่างค่ะ การล้างช่วงล่างของร้านเรา เราจะต้องล้างให้สะอาดที่สุดทุกซอกทุกมุม ล้วงล้วงควักควักน้ำยาสลายคราบก็ยังแสบ แต่เราก็ต้องทำและทนค่ะ เพราะงานที่ดีจะต้องมันก็จะต้องออกมาตั้งแต่เริ่มตั้งแต่การล้างช่วงล่างเลยเนี่ยแหละค่ะ กว่าจะล้างเสร็จนะคะ ก็ปาเข้าไปหนึ่งชั่วโมงเลยค่ะ ร้านอื่นทำยังไงเราก็ไม่รู้ แต่ที่ร้านเราเราทำแบบนี้ ดูสิคะ ถึกไหมคะ กว่าจะได้งานแต่ละงานเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ ล้วงๆควักๆเข้าไปค่ะ สุดยอด ทนกันจริงๆค่ะ เพื่องานที่ดีเรายอมนะคะ ต่อไปเรามาดูงานขัดสนิมกันบ้างค่ะ ถามว่าทำไมต้องขัด จริงๆก็ไม่ได้อยากขัดเลย อยากจะล้างๆเป่าๆพ่นๆ อยากจะทำแบบนี้เหมือนกัน แต่มันทำไม่ได้ไง มันต้องขัดอะค่ะ จะปล่อยไปได้ยังไง สนิมเกอะกังขนาดนี้ ต่อให้เราพ่นยังไง งานมันก็ออกมาไม่สวยไม่ทนอยู่ดี ต่อให้เราต้องทำงานยากขนาดไหน เพื่อให้งานมันออกมาดีที่สุดและสวยที่สุด เราเต็มใจทำค่ะ แต่งานนะคะ มันจะทำให้ฟรีๆไม่ได้ เพราะเราทำงานเพื่อแลกเงิน ทุกอย่างมันต้องมีต้นทุนค่ะ ลูกค้าต้องการงานแบบไหนเราทำให้แบบนั้น ลูกค้าจะขัดหรือไม่ขัดเราก็ไม่ว่าค่ะ เราทำตามที่ลูกค้าต้องการได้ทั้งหมด เพียงแค่ว่างานไม่ขัดมันอาจจะออกมาไม่สวยเท่ากับงานขัด ก็แค่นั้นเองค่ะ ลูกค้าเลือกได้เลยค่ะ ว่าต้องการงานแบบไหน สุดท้ายน้ำยาที่เราใช้ก็เป็นน้ำยาที่ได้มาตรฐานและมีคุณภาพ เป็นผลิตภัณฑ์สีพ่นกันสนิมโดยตรงของ ที โอ เอ ชินโต ภายใต้แบรนด์ Premium Rust Proof เป็นน้ำยาตัวเดียวกับพี่โจ ศูนย์พ่นกันสนิม รถยนต์จังหวัดฉะเชิงเทราสำนักงานใหญ่ใช้ ลูกค้าจึงมั่นใจได้ค่ะว่าคุณภาพน้ำยาที่เราใช้ได้มาตรฐานอย่างแน่นอน ทีนี้เข้าใจหรือยังคะว่าทำไมเราถึงต้องทำงานที่ราคาเริ่มต้นในการทำสูงกว่าชาวบ้านเขา ก็เพราะว่าต้นทุนและการใส่ใจในการทำงานของร้านเราไงคะ ราคาจึงต้องอิงจากความยากง่ายและความต้องการของลูกค้าเป็นหลัก ลูกค้าไหวเท่าไหน เราก็ทำให้ลูกค้าเท่านั้น ทุกอย่างไม่มีการบังคับค่ะ แล้วแต่ความพึงพอใจในการซื้อของลูกค้า สุดท้ายค่ะ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ที่อุตส่าห์นั่งฟังจนจบคลิป ขอบคุณมากๆนะคะ และทางร้านเรานะคะจะปรับปรุงฝีมือและพัฒนาฝีมือไปให้ดีกว่านี้ ให้ลูกค้าได้รับในสิ่งที่ดีที่สุด เท่าที่ลูกค้าจะได้รับ ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ